โอ้โห จัดการมันก่อนพี่น้อง ถึงหนูหวาย โอ้อยู่พี่พี่น้อง ถึกกันในถึกกันใน ฮั่น นี่ หมานี่แหละพี่น้อง สบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคน มายามกลับอีกแล้วน้องมือที่สอง สีมานคือเก้าปะเนาะมือที่สองนี่เอาไปลุ้นนำกันพี่น้อง มือนี้ต่างละพี่น้องเอ้ย หากก็ได้กระเลนตัวเดียวกับ หนูน้อยตัวเดียวโอ้เด้ หลังนี้ถึกหนูหวายพี่น้องยังแหงอยู่ ยังแหงยังแหงยังแหง หนูหวายหนูหวายโอ้โทษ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  ถึกหนูหวายอีกแล้วพี่น้อง โอ้ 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 จัดการมันก่อนพี่น้อง ถึกหนูหวาย บอลที่สามบอลสุดท้ายนี่แหละวะ บอลคนขโมยนี่แหละ บอลถือขโมยเมื่อวานนี่ สองบอล พยายามและบ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้แต่กระเลนตัวเดียวกับหนูน้อยตัวเดียว หากก็ได้หนูหวายตัวเดียวมื้อนี้ โอ้บอลนี้นี่ได้เด้พี่น้องเอ้ย กับยังสามลางใส่แปดลางเนาะ ใส่แปดลางนี่ เขาเอาไปเมื่อวานนี่ห้าลาง คือสิแม่นทึกซัดนั่นแหละเขาจึงเอาไปนะ มื้อนี้ยังสามลาง ได้หนูหวายตัวหนึ่ง ยังลางหนึ่งอยู่หั่นคือว่าบ่เห็นกลับแล้วจะน้อยจึงไปเบิ่ง ว่าทึกหยัง เอาเอาหนูหวายก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งลางนี้ ลางสุดท้าย โอ้ กลับก็บ่เห็นลางนี้ก็ได้ ทึกหนูอันนี้ก็ได้ แต่ว่าบ่แม่นหนูหวาย เป็นหนูฟานรุ่นใหญ่ โอ้อันนี้ก็เกือบซ้ำหนูหวายพุ่นเด้อันนี้ก็ได้ เกือบซ้ำหนูหวายพุ่นความใหญ่มันแล้วเนาะ สามหลาง หลางอยู่หันลั่นเป้า ลั่นบ่ได้หยัง สองหลางนี่ได้หนูโอ้บนนี้นี่มีหนูพี่น้องแต่ว่า บ่กล้ามาใส่ลายแล้วเพราะว่าขโมย เอาเมื่อวานนี้ ไปละห้าหลาง เอาเอาหนูก่อน มือที่สองนี่ได้หนูแต่สี่ตัวพี่น้องเอ้ยดีแต่ว่าได้หนูหวายตัวหนึ่ง ได้สี่ตัว สามตัวหนูแล้วก็กระเลนตัวหนึ่ง มื้อนี้เป็นน้ำฟ้าลมได้บอกกับบุฮูแล้วเนาะ เอารอรุ่นมื้ออื่น เที่ยวมายามเอามือละเทื่อเนาะตอนเช้าแล้วก็ขึ้นมาก็พอได้แรงได้งายนี่แหละ แนวใดมันก็อยู่ใกล้บ้านอยู่เด้อพี่น้องอยู่ผู้สูตรนี่แหละเนาะ ก็ยังใส่ปะไว้อยู่นี่อยู่เนาะ สามลางนี่บอนหั่น บอนละแปดลางบ่ได้ ได้แต่กระเลนตัวเดียวกับหนูน้อยตัวเดียวเนาะ บอนนี่นี่ หนูหลายอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ขโมยมาเอาเทื่อนึงแล้วก็เลยบ่กล้าย้ายมาใส่เนาะ ถ้าเบิ่งมืออื่นมือเนาะ มืออื่นคันว่า เป็นอะไรแล้วสิได้ย้ายละ เป็นอะไรลางนี่ โอ้อยู่พี่พี่น้อง ทึกกันในทึกกันใน ฮั่น นี่ หมานี่แหละพี่น้อง บอนคนขโมยนี่แหละ ทึกกันในหอมนี่ เอาทักทายสบายดี มายามกับมือที่สามหมาน อีกแล้ว ทึกกันในพี่น้อง ว่าแล้วว่าบ่ผิดหวังแถวนี้นะ แถวขโมยนี่แหละ แถวโดนขโมยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังเหลือกับสามหลัง แต่ว่า ได้ผล ได้ผลพอสมควรแถวนี้ ถือกันใน เอามาเบิ่งพี่ ห่าน กันในหรือว่ากระหอกแก้มแดง ยังได้ผลอยู่พี่น้องเอ้ยแถวนี้นะ เสียดาย กับยังเหลือแต่สามหลังเพราะว่าบุกล้ามาใส่เนาะ มันโดนขโมยเท่านึงแล้วก็บุกล้ามาใส่ มื้อที่สามแล้วพี่น้อง จานเคนจะได้กู้กลับแหละ เนาะเพราะว่า หนูกับบุทึกหลายแล้วมื้อวานนี่ มื้อวานนี่ได้แต่สี่โตหนูสามโต กระเลนตัวหนึ่ง มื้อนี้จะได้กู้กลับย้ายกลับ ยับออกห่างไปอีก หน่อยหนึงเนาะ แถวนี้คือสิบุหลายละหนูนะ เอาเอากันในก่อนพี่น้องเอ้ย หลังนี้บ่เห็นอีกแล้วกลับนะ โอ้อันนี้ก็ลั่นเป้าอันนี้ก็ได้ ลั่นบ่ได้หยัง นี่นะ หลังนี่นี่ สามมือนี่ได้สองโตได้หลังนี่ มือนี้พัดลั่นเป้า มาเบื้องหลังนี้ ย้ายมาใส่ เอาไปใส่ โอ้ อยู่พี่พี่น้องลั่นเป้า ลั่นบ่ได้หยังอีกแหละ มันแม่นหยังวะ หอยกัดบ่มี ลั่นซื่อๆบ่หลมตองก็ลั่นวะบ่แม่นวะ บ่มีหอนหอยกัด กะเล่นหลังนี่ กะเล่น กะเล่นนี่ก็แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ มันตัวน้อยแต่ว่ามันแซ่บมันคล้ายๆกับหอก แต่ว่าตัวน้อย เบื้องหลังลั่นเป้าดุๆนี่ ทึกกะเลน หลังนี่ ลั่นเป้าดุขนาดหลังนี่ โอ้กระเลนตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ ได้หดสามสี่โตสี่ห้าโตนี่ พอคาบงายนึงเลย พอคาบเข้านึงแหละ กระเลน ค่อนข้างใหญ่ตัวรุ่นนี้กระเลน กระเลนหูขาว กระเลนหูดอก เก็บ ถึกหนู ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่หนูนะ แต่เป็นหนูฟาน หนูท้องขาว ค่อนข้างใหญ่ ผลงานมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เออ มาเก็บมือละน้อย ทุกๆเช้าก็ขึ้นมาเนาะ ผู้สูตรนี่แหละ พอได้เก็บ กินข้าวแรงข้าวง่าย มื้อนี้สิได้ย้ายกลับเนาะย้ายหยับออกหน่อยหนึง บริเวณ เฮาอ้อยหั่นเฮาเปิด ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ให้มัน มันก็ ค่อนข้างว่าเหลือบ่หลายละหนูนะเนาะ ยามได้สามมื้อนี่แหละ มื้อวานนี่ก็บ่ได้เนาะ มื้อทำอิฐหัน ก็ได้หน่อยหนึง และสองมื้อผ่านมานี่ก็ บ่ปานใดละ มื้อนี้สิได้ย้ายหยับออก หยับออกเป็นบริเวณเอากว้างเนาะเอาห่างได้หน่อยหนึง เป็นร้อยเมตรพุ่นแหละเนาะ เอาติดตามคลิปหน้า มื้ออื่น มายามคือเก่าเนาะแต่ว่าได้ย้ายออกมื้อนี้เนาะ ได้ย้ายกลับออกไปจำนวนหนึ่ง เอาติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ